สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง SuperBoy นะครับ วันนี้นะครับพี่ก็จะพามานี่เลยครับ นี่ก็จะเป็น ที่ผมรู้สั้นๆว่าเป็นของช็อกโกแลตของประเทศมาเลเซียนะครับ เอามาแบบหลายๆรสชาตินะที่ผมหามาได้นะ นี่เลยครับ อันนี้จะเป็นรส นี่อันนี้ก่อนเลยนี่ อันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมของเขาเลยนะ เป็นแบบว่าเป็น เหมือนใส่คอนเฟกแล้วก็แบบเป็นช็อกโกแลตแท้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะเป็นแบบว่าเป็นคอนเฟกแบบเป็น rainbow แต่อันนี้คือ มันลอกตอนที่ผมนี่นะ แบบว่า ที่ผมแกะออกมา เพราะว่าเขาเอาผ้าเอาเทปใส่พันแล้วแบบว่าผม ทำแรงโพดไง มันก็เลยเป็นทองอย่างนี้ไม่ได้มาจากขนส่งนะ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็เพิ่งส่งมาถึงเลยนะ อันนี้เป็น รสชาติแบบว่า เป็นเหมือนช็อกโกแลตแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเนี่ยมีสีขาวๆอะไรเงี้ยนะ อันนี้ผมก็เลือกมา3อันนะครับ ก็ตอนแรกอะผมจะเป็น2อันนี้ แล้วก็ตอนแรกอันเนี้ยผมสั่งเป็นคอนเฟลก เป็นรสคอนเฟลกนะ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้ให้ดูนะว่าผมตอนแรกผมสั่งอะไรนะ ก็ ทางร้านเขาก็ บอกมาว่าคอนเฟลกหมดก็ fail อยู่นะ เพราะ เราอยากลองแบบ อะไรใหม่ๆไง แต่ว่าก็ไม่เป็นไรผมก็เลยต่อเข้าไปผมก็เลยเลือกเอาวันนี้มานะ มันก็โอเคอยู่แหละ เพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆเลย ครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะพามา รีวิวนะครับ ว่าอันไหนแบบว่าที่อันไหนที่ถูกปากผมมากที่สุดนะ ก็ผมจะเริ่มแบบว่าจากรสดั้งเดิมนะนี่ รสดั้งเดิมก็จะเป็น รสที่แบบเขาฮิตๆกันเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นรสดั้งเดิมของเขานะ มันก็จะโหใหญ่อยู่นะ มาเรามาลองกันเลย เปิดยังไงอะ นี่เหรอ แล้วก็ยังไง โอ้ ทุกคนกลิ่นหอม โอ้ โหดูทุกคนเต็มเลยนะเนี่ย เต็มเลย ดูดิ เป็นอย่างเงี้ยโหน่ากินมากเลย แบบว่าแบบเขาให้เยอะมากเลยนะ แบบเต็มเต็มเนี่ย ผมนึกว่าแบบเขาจะให้แบบว่าประมาณครึ่งๆอะไรอย่างงี้นะ ดูดิ แต่ว่าเต็มเลย โหสุดยอด เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมจะลองชิมนะ ดูดิเขาก็แถมช้อนมาให้นะ น่ารักมากเลยเนี่ย เอาไว้แบบว่า ถ้าเกิดใครมีลูกอะไรอย่างงี้แบบว่ากินเสร็จแล้วก็ล้างแล้วก็แบบเอาไว้ ตักข้าวอะไรอย่างงี้ได้นะ มาชิมกันเลย อันนี้ผมซื้อมาแบบว่าเป็นเม็ดเล็กๆนะ ไม่ใช่แบบซีเรียลเม็ดใหญ่นะ มา แต่ว่ามันแข็งมากเลยทุกคน นี่นะ นี่ ทุกคน ผมนึกว่าแบบว่ามัน แบบว่าแบบมันการขนส่งมันนานอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วแบบว่าผมนึกแบบว่ารสชาติมันจะแบบไม่ได้เข้มข้นอะไรอย่างงี้เพราะว่าเขาใส่ไอ้พวกอันเนี้ยเยอะมากเลยนะ แล้วผมนึกว่ามันจะไม่เข้มข้นอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเรากัดเรากินเข้าไปอะ แบบว่าโคตรเข้มข้นอะแบบว่ามันกรอบมันอร่อยมากเลย เนี่ยดูดิ เนี่ยผมตักมันแบบมันแข็งมันเป็นก้อนอย่างงี้นะ ผมว่าอันเนี้ยเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบช็อกโกแลตแบบไม่ได้เยอะที่แบบเหนียวมากอะไรเงี้ยอันนี้แบบเป็นแบบว่า แบบอันนี้หรือว่าผมเอาแช่ตู้เย็นด้วยมั้งที่แบบว่ามันไม่ได้แบบเป็นช็อกโกแลตเยิ้มๆอ่ะมันจะเป็นแบบว่า เป็นแห้งๆอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้อร่อยนะ รสอันเนี้ย รสดั้งเดิมเขาอะ แบบว่า เขาไม่ได้ทำเวอร์อะเขาทำแบบว่า อร่อยจริงของจริง ปะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย นี่นะครับทุกคนอันนี้พี่ก็จะมาเป็น รส white chocolate นะครับ white black อะไรไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นคำว่า white อะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะเปิดแล้วเอามาให้ทุกคนดูนะ โอ้ทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นเหมือนกลิ่นวานิลาเนี่ยดูดิ เป็นเหมือนกลิ่นวานิลาเลยทุกคน โอ้หอมมาก เราจะมาลองชิมกัน อันนี้ผมกินแบบเป็นครีมๆก่อนนะ โอเคทุกคน แต่อันนี้ที่ผมสั่งมานะมันจะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงเนี่ย อันนี้แบบมันคงเห็นไม่ชัดหรอกมั้งเนี่ย มันจะเป็นแบบว่าเป็นคอนเฟกที่แบบว่า ที่เป็นวงกลมที่เป็นเหมือนโดนัทเป็นวงกลมแล้วก็มีรูตรงกลางอะ แล้วเป็นสีดำ แบบว่าอันนี้มันจะน่าจะเป็นแบบว่า ไอเนี่ย ไอ ที่เป็นรูรู ก็เป็นรูๆอะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ผมว่า ก็อร่อยนะ แต่ว่า ผมชอบ รสดั้งเดิมมากกว่า หรือว่าแบบมันรสดั้งเดิมด้วยมั้งแล้วแบบว่าเรา แบบว่า คุ้นกว่าอะไรเงี้ย แต่ก่อนเขาฮิตมากเลยนะ แบบว่า มีหลาย แบบว่ามันมีหลายรสก็จริงนะแล้วมันก็จะมีแบบว่า เป็นคอนเฟกหลายแบบนะหมายว่าเนี่ย ถ้าเกิดเป็นแบบเป็นช็อกโกแลตล้วนแบบดั้งเดิมใช่ไหมมันก็จะมีคอนเฟกแบบว่าเป็นอันใหญ่แบบแตกต่างกันนะมีประมาณ 4-5 อันนะที่แบบว่า มันเป็นคอนเฟกรสชาติเดียวกันแต่ว่า คอนเฟกอะ คอนเฟกมันแตกต่างกันมันอยู่ที่คนที่จะเอามาลองเอามานี่นะ บางอันก็คอนเฟกก็จะเป็นแบบเป็นรูปบอลกลมๆ อะไรเนาะแบบว่า ผมว่าถ้าอยู่บ้านว่างๆเราก็เรากิน พวกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆผมว่ามันเพลินดีนะแล้วแบบกิน แบบเล่นโทรศัพท์ไปก็กิน มันเพลินดีอะแบบผมว่า น่าจะกินหมดนะเนี่ยแต่ว่าถ้ากินหมดก็เบาหวานก็น่าจะขึ้นสูงอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นแบบของหวานที่แบบหวานมากไปเดี๋ยวเราก็ไปเจออันนี้นะอันนี้ก็อันสุดท้ายนะ ผมอยากดูอันนี้มากที่สุดเลยเพราะว่าผมเห็นในคลิปของพี่ยูทูบเบอร์แบบบางคนอะเขาเปิดมานี่มันดูน่ากินมากเลยนะอันนี้ผมก็จะลอง ซื้อผมลองซื้อมาแล้วผมก็จะมาลองชิมเองนะ ไปดูกันเลย นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็น ช็อกโกแลตที่เป็นแบบ rainbow นะ rainbow ก็คือสีรุ้งนะ แบบว่า ขอทำมาสีรุ้งเนี่ยแบบว่าผมอยากลองว่ามันจะรสชาติมันจะอร่อยไหมอะไรเงี้ย ช็อกโกแลตมันก็น่าจะเป็นแบบเป็นสีดำๆช็อกโกแลตเป็นสีแบบดำๆหรือมั้งน้ำตาลน้ำตาล เดี๋ยวเราก็มาลองชิมเลยจะดูว่าดูดิ เห็นไหมข้างบนมีหลายสีมากเลย สีม่วงสีชมพูสีแดงสีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย แทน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  โอ้ สวยมากดู เฮ้ย สวยจริงทุกคน แต่อันนี้แบบเหมือนช็อกโกแลตอันแรกที่ผม ลองไปนะเป็นเม็ดเล็กๆเห็นไหมเป็นซีเรียลเล็กๆแต่ว่าเขาทำมา ดูโอเคมากเลยนะ ดูดิ สีแบบว่าหลายสีมากเลย แบบว่าอันนี้ผมจะบอกนะ ถ้าเกิดคนอยากกินเยอะ ต้องแบบ กระแทกแรงๆนะเพราะว่า มันแข็งมานะ ถ้าใครอยากกินแบบว่า แบบกินเรื่อยๆแบบว่าแบบไม่อยากหงุดหงิดเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ยก็กินไปเรื่อยนะแต่ถ้าใครหงุดหงิดก็ ทุบแม่งเลย ผมว่า อันเนี้ย โอเคอร่อย หรือด้วยแบบว่า หรือแบบมันอร่อยแล้วแบบว่าหน้าตามันสวยด้วยมั้งมันเลยแบบว่า ดูแบบมีอร่อยอ่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็แบบเป็นสีน้ำตาลให้ช็อกโกแลตกับสีน้ำตาลมันก็รวมกันมันก็แบบเป็นสีน้ำตาลไม่ค่อยแบบมีอะไรหลายๆสีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นครีมสีรสไว้สีขาว แต่ว่าเป็นไอ้นี่เป็นสีน้ำตาลมันก็แบบ โอเคขึ้นมาหน่อย แต่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบหลายสีเลยมันดูน่ากินกว่านะ โอ้ อร่อย อร่อยเลยเนี่ย เดี๋ยวผมก็ขอไปเรียงก่อนนะว่ารสชาติที่ผม ชอบมากเป็นตามลำดับนะ โอเคนะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันเลย โอเคครับนี่ก็เป็น ของที่ผมชอบนะนี่นะอันนี้อันที่หนึ่ง อันนี้อันที่สองอันนี้ที่สามนะอันนี้ผมก็จะบอกนะว่า อันนี้มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่ว่า รสชาติผมบางทีแบบว่าบางทีมันอาจจะหวานเกินก็ได้เพราะผมไม่ค่อยชอบแบบ หวานมากอะไรเงี้ยแต่มันก็ต้องหวานอยู่แล้วป่ะเพราะว่ามันเป็น ของหวาน ก็ เอาจริงๆนะผมก็ชอบทั้งหมดสามรสนี้นะแต่ว่า อันนี้คือแบบน่าจะแบบว่า มันน่ากินกว่าอะไรเพราะว่ามันแบบมีหลายสีสันอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ก็รสดั้งเดิมมันก็โอเคอันนี้ก็โอเคนะ อ่ะ โอเคให้ทั้งหมดเลย3อันนะ แบบว่า พวกนี้นะครับมันก็จะมีมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเดียวนะมันก็มีแบบอันใหญ่มากเลยนะแบบว่ามีลูกเป็นวงกลมๆซีเรียลอันใหญ่อะไรเงี้ย ก็ไปหาซื้อกันได้นะ ตาม เพจตามนู่นตามนี่ตามนั่นนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ตอนนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ